นี้มีน้ำหนักเพื่อนๆมีอะไรติดมาหรือเปล่า ไซส์ไหนไม่รู้นะ แต่เหมือนจะหนักกว่าไซส์เมื่อกี้นะครับโอ้ย ดึงสัญญาณลั่นแล้วนะครับวันนี้ดักอีกเพื่อนๆมีกุ้งด้วยปลากระจกทอดนะครับมันออกมางับเลยปกติมันจะไม่ออกมานะได้แล้วได้แล้วดึงแล้วทุกคนดึงแล้วดึงแล้ววันนี้ดึงแล้วหมายใหม่ ดิบเถื่อนนะครับก็เดี๋ยวมาลองเสี่ยงกันดูนะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผู้บ่าวพาแอ่ว ช่องที่จะพาทุกท่านไปตกปลาในสถานที่ต่างๆนะครับทริปนี้เราอยู่ที่อ่างแม่วะจังหวัดลำปางนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาอ่างนี้นะครับ อ่างนี้มีปลาใหญ่เฝ้าอยู่นะครับ ทุกคนเรื่องราวจะเป็นยังไง จะมันแค่ไหนไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับเชนผู้บ่าวพาแอ่วนะครับทริปนี้เราอยู่กันที่อ่างแม่วะอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะครับ โหคลิปล่าสุดนี่เราไปอ่างแม่เรียงมานะนี่ก็หลายวันพอสมควรแล้วทริปหลังจากนั้นก็คือที่นี่นะครับ เพื่อนๆที่นี่มีของใหญ่ มียี่สกไทย ยี่สกเทศแล้วก็พวกปลานวลจันทร์ที่น่าลุ้นก็คือยี่สกไทยมีไซส์20-30 โลโอ้โหอยากได้ บ้างเราจะโดนหรือเปล่าในทริปนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้จริงๆคือมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับก็ได้ยินชื่อมานานละจากเชียงใหม่มาที่นี่ก็ประมาณ120กว่าเกือบ130 โลนะครับใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะถ้าขับชิวๆมาดูวิวดูอะไรมานะครับก็หมายนี้ลืมถามชื่อ หมายนี้เป็นของไตคูณหมายนี้มีคนเข้าออกตลอดทุกอาทิตย์จะมีคนเข้ามานะแล้ว3วันแล้วที่ยี่สกไม่ออก ก่อนหน้านั้นมียี่สกออกเรื่อยๆเป็นยี่สกเทศนะยี่สกไทยนี่ยังไม่ออกก็ไซส์10โลไซส์8โลอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีนวลจันทร์5โล5โลก็มีเนี่ยหมายข้างๆนี้จะมีหมายหนึ่งอยู่ใกล้ๆตอนนี้เขามี3หมายนะหลักๆก็จะมีหมายที่ผมอยู่แล้วก็หมายนู้นนะเราจะย้อนกลับไปดูวิธีปรุงเหยื่อกันแล้วก็โยนเหยื่อกันเลยนะเพื่อนๆมาลุ้นกันคือไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนอะไรหรือเปล่าวันนี้เป้าหมายของเราก็คือ ยี่สกไทยนั่นเองเพื่อนไปลุยกัน เรามาไม่ว่างทีนั้นเพื่อนเราต้องใช้ชุดกิ่วคอหมาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ นี่ชุดกิ่วคอหมาประกอบด้วยนะครับเหยื่อยี่สกมันลายนะซุปเปอร์ยี่สก ลำบ่มเนี่ยลืมติดไอเนี่ยลืมติดสติ๊กเกอร์มาลำบ่มหมักมาแล้ว นะ นี่เลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ หัวเชื้อนะ ชุดกิ่วคอหมา ถุงละ1กิโลเนี่ยก็จะมีนี่ ยี่สกมันร้าย ซุปเปอร์ยี่สกลำบ่ม อันนี้ผมมาตกเองก็ได้ใส่ถุงใหญ่มา แล้วก็ตัวหัวเชื้อสยบปลา4อย่างนี้นะครับ จะเป็น1ชุดนะ ในแอปต่อๆนะครับเพื่อนๆ นี่ไปเล่นสวายเล่นปลารวมได้นะฉีดใส่ขนมปังหรือว่าฉีดใส่ก้อนเหยื่อได้นะครับผม เราติดตัวนี้มาด้วยนะครับ เหยื่อมันเฟี้ยวตอนนี้มาแรงแซงรุ่นพี่ เหยื่อปลารวมนะ จริงๆอ่ะถ้าเวลาไปตกเนี่ยควรจะเอาเหยื่อไปประมาณสัก2ชุดที่มันแตกต่างกันคือถ้าเกิดว่าปลามันไม่กินชุดนี้เราก็ใช้ชุดหนึ่งนะปลาแต่ละอ่างไม่เหมือนกันนะ เหยื่อชุดเดียวไม่สามารถที่จะตกได้แบบทุกอ่างทุกเขื่อนขนาดนั้นนะเพื่อนๆมันก็ต้องเลือกกินนะเราก็มีตัวสำรองคือตัวนี้ที่นี่อ่างแม่ว้าเนี่ยผมใช้ตัวนี้เป็นหลักส่วนอ่างแม่เลียงตัวนี้ผมลองแล้วโอ้โหมาทั้ง2ทริปเลยแต่ตัวนี้ก็กินนะแต่ตัวเนี้ยเหมือนจะชอบมากกว่า มันถนัดแนวหอมๆแบบนั้นอ่ะเอาง่ายๆมันบอกไม่ถูกเหมือนกันแทบทุกคลิปนะผมจะสอนวิธีการผสมเหยื่อนะครับวิธีของผมเองนะก็คือผมจะดูจำนวนคันเบ็ดผมมี6คันนะครับ ผมก็จะใช้ลำ คือง่ายๆคือปรุงเหยื่อให้มันพอดีกับ เบ็ด6คัน มันจะหมดพอดีอ่ะหรือมันจะเหลือมาหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะ แล้วพอเราเปลี่ยนเหยื่อรอบต่อไปเราก็ผสมใหม่นะครับกลิ่นมันจะหอมอยู่ตลอดนะเพื่อนๆคือผมจะไม่ผสมแบบทีเดียวตั้งแต่เช้าแล้วก็ จนไปถึงเย็นเงี้ยสังเกตดูพอมันเจอความร้อนเจอความอบเนี่ยมันมีน้ำผสมไง พอไปถึงตอนเย็นปุ๊บกลิ่นจะบูดนะเพราะฉะนั้นคือช่วงเย็นๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ปลากันนะครับ ปลากลิ่นมันไม่ใช่เหยื่อสูตรไปแล้วอ่ะง่ายๆว่างั้นนะ ผมเอาคร่าวๆประมาณนี้นะลำบ่ม แล้วก็ใส่ขนมปังไปจริงๆทริปนี้เนี่ยมาล่ายี่สกผมจะเน้นลำให้เยอะกว่า ขนมปังปั่นผม ไม่มากนะ แต่ก็พอให้มันมีก้อน ให้มันแตกตัวออกมาหน่อยเพื่อที่ปลามันจะ ไล่กินไอเนี่ยตัวชิ้นขนมปังแล้วมันก็จะมาเจอตัวเหยื่อนั่นเองนะครับนะ พอเราได้2อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเอาน้ำมาพรมๆหน่อยนะครับ น้ำมาพรมๆไม่ต้องใส่เยอะนะเดี๋ยวมันเหนียว เราใส่แล้วลองตีๆดูถ้ามันเข้าที่แล้วก็พอนะครับ ถ้าไม่เข้าที่ก็ เอาน้ำใส่เพิ่ม เอาตรงนี้นะ อุ้งมือครึ่ง อันนี้ยังไม่ได้เอาน้ำใส่เพิ่ม ดูขนาดของตะกร้อนะเพื่อนๆว่ามันใหญ่ไปไหมเราควรจะให้มัน balance กับ ตัวตะกร้อของเรานี่อ่ะ ปั้นได้ละ พอปั้นได้แล้วนะครับผมจะเปิดด้วย ตัวซุปเปอร์ยี่สกซุปเปอร์ยี่สกเนี่ยกลิ่นจะแรง คือตัวนี้ อ่ะผมมาตกเองเลยใส่ถุงใจมา ตัวซุปเปอร์ยี่สกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอ่ะพอมาถึงไม้แรกนะผมจะใช้ตัวที่มันกลิ่นแรงที่สุดก็คือตัวนี้ เพื่อเรียกปลาเข้ามา พอปลาเข้ามาแล้วอ่ะผมจะใช้ตัวยี่สกมาลายเพราะว่ากลิ่นมันจะอ่อนลง คือปลามันเข้ามาแล้วไงยังไงมันก็แบบเจอเหยื่อง่ายขึ้นเงี้ย นี่นะครับ หอมเพื่อนๆบอกเลยหอมหอมเปรี้ยวนะ ซุปเปอร์ยี่สกนี้จะหมักมาแล้วนะครับ ตัวซุปเปอร์ยี่สกนี้จะ120 บาทนะจะแพงกว่าตัว ยี่สกมาลายอยู่20 บาทเพราะว่าวัตถุดิบมันเยอะกว่า นี่นะ เห็นไหม คือใส่เหยื่อปิดท้ายนั่นแหละคือให้เหยื่อมันโรยอยู่ข้างบนอ่ะไม่ต้องเอาเหยื่อลงไปถึงข้างล่างก็ได้ มันอยู่ข้างบนนี่นะครับ เพื่อนๆบอกเลยหอม โอเค พร้อมตก ไปโยนเหยื่อกัน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำแคมป์เสร็จแล้วนะนี่เลยแคมป์ของเราตั้งตรงนี้อยู่ใกล้เบ็ด มองเข้าไปเห็นเบ็ดพอดีแต่ว่า เช้าๆสายๆเนี่ยแดดมันจะส่องหน้าพอดีนะมุมนี้มีนี่ด้วยเป เปที่นี่มีอยู่แล้วนะครับตรงนี้จะร่มแต่มันจะไกลจากเบ็ดนิดนึงตรงนี้เอาไว้นั่งพักแล้วกันไว้นอนเปเล่นอะไรเงี้ยหมายที่นี่สวยทุกคนหมายที่สวยตรงนี้เดี๋ยว ค่ำๆนี่เล่นเบ็ดเสียบนะเล่นพวกปลา ปลากดปลาบูนะรอบๆเนี่ยเล่นได้ถือว่าสวยเลยทุกคนหมายนี้เพื่อนๆผมเอาเบ็ด คันเล็ก2คันอ่ะคัน8ฟุตอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นตะเพียนกันที่นี่ตะเพียนรับแขกมีไซส์ครึ่งโลจนไปถึง1โลนะครับนะ แล้วเราจะพาดบาไม้ไว้ตรงนั้นเล่นแก้เหงา เมื่อกี้กระดิ่งดังเลยอ่ะมันดังกิ้งๆแล้วก็เงียบไปเลยอ่ะน่าจะหลุดไปแล้วไต่คูณบอกไว้ว่า มีพี่เขาเอากับดักมาใส่ไว้นะครับแล้วยังไม่ยกขึ้นนะตั้งแต่วันไหนไม่แน่ใจนะครับ ผมจะเป็นคนยกขึ้นให้เองนะครับ เรามาดูกันซิว่า ได้ปลาหรือเปล่าถ้าได้ปลาได้กุ้งนี่เราก็เอามาเป็นเหยื่อล่อเอาเบ็ดเสียบ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ปลาเราก็จะเอาเหยื่อเราล่อต่อนะครับใส่ตอนกลางคืนนะ มันจะดีกว่าเริ่มพังละขึ้นมาก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรในกอไผ่ เฮ้ยมีปลาโอ้โห เฮ้ยเพื่อนมีกุ้งอ่ะมีกุ้งเล็กแบบเล็กมากเลยนะนี่ดูกุ้งนี่ ดูปลา อ้าวจริงๆปลานิลชอบนะกุ้งเนี่ยแต่มันตัวเล็กไป แต่ตะขอคันเบ็ด2คันนั้นมันก็สำหรับตัวปลานิลอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกุ้งนี่ได้สบายนี่นะครับเหยื่อของเรานะ จะหย่อนไว้ตรงนี้เลยอ่ะสถานการณ์หน้าดินของเราก็คือลมมันแรงนะครับแล้วผมไม่ได้ปรับคันเบ็ดลงนะ เอาจริงที่นี่มันมีของใหญ่เราก็ไม่รู้มันจะโดนหรือเปล่าไงถ้ามันโดนปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่ถ้าเรา เอาคันเบ็ดลงเยอะเกินไปเนี่ยมันดึงหลุดไปได้นะครับ ผมก็เลยยังเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยลมแรงจริงแต่มันแบบมา3 นาที4 นาทีแล้วมันก็นิ่งเงียบไปสักพักใหญ่ๆมันก็มาอีกเงี้ยคือมันไม่ได้แรงแบบตลอดเวลาอย่างนั้นนะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาดูอีกทีนึงแล้วก็คืนนี้ผมก็จะใส่ไว้แล้วมาดูตอนเช้าด้วยนะ ตอนนี้เหยื่อไม้2นะ ไม้แรกเงียบ มีอาการอยู่คันเล็กกำลังจะเปลี่ยนเหยื่อแล้วมันก็ดึงแล้วก็หลุดไปนะคือมันดึงแล้วมันหลุดเลยอ่ะยังไม่ได้วัดเบ็ด น้ำตื้นเพื่อนๆถ้าเลยไปอีก 3-4 เมตรน้ำน่าจะลึกกว่านี้เป็นระดับที่ปลามันเข้ามากินได้ง่ายเดี๋ยว <laughs> ลุ้นกันต่อวันแรกส่วนใหญ่ประมาณนี้แหละเงียบๆไปกิน วันที่2วันที่3ไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> หรือจะแห้วเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันครับผมเอาแล้วเพื่อนเอาแล้วเอาแล้วมีอะไรมา ดึงเบ็ดเรา ลาก ลอกลั่นเลยนะครับ ปลาตะเพียนรับแขกนะที่นี่แล้วมันจะกินช่วงเย็นจนถึง2 ทุ่มนะส่วนใหญ่ที่โดนกันนะ นี่เย็นแล้วประมาณเกือบ5 โมง เฮ้ยทำไมมันเบาโอ้ยหลุดเหรอ เฮ้ยมาไหมอ่ะอ๋อมีอยู่ หรือเปล่าเฮ้ยหลุดเพื่อนๆ โอ้โห อะไรอ่ะ หลุดเฉยเลยโอ้โหมีสาหร่ายด้วย เพื่อนๆเบ็ดไม้ไผ่ของเรานะครับผมกำลังหาทำเลว่าผมจะเสียบที่ไหนดีนะแต่ว่าผมชอบตรงนี้นะครับเป็นแบบที่อยู่ของปลา เดี๋ยวเราปักไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ จะเอากระดิ่งนี้ไว้แบบนี้เลยนะจริงใส่กลางคืนนี่จะเห็นผลนะครับแต่ว่า มันก็ไม่แน่เสมอไป มาลุ้นกันเบ็ดเสียบเหยื่อไส้เดือนนะครับ เบ็ดมันโยกอ่ะหายเอ็นก็เกือบตึงนะโอ้ยัง ลมมันพัดเฉย คันเดิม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 โอ้ยทำไมมัน เบาๆแบบนี้ เพื่อนๆมองเห็นไหมมันมืดแล้วนะ แล้วเมื่อกี้รอกมันลั่นผมก็เลยมาวัดเลยนะไม่ได้เอาไฟมา ไม่รู้หลุดเอ้ยเอ้ยมีตัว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  โอ้ยตัวแรกของเราเพื่อนๆมาแล้วปลาอะไร ตะเพียนตะเพียนไซส์เล็กหน่อยกระชังได้ลงน้ำนะครับเราอาจจะเอาไว้เป็นเหยื่อล่อของปลาบูนะพรุ่งนี้นะครับตอนนี้เรามีไส้เดือนอยู่ก็จะใช้ไส้เดือนไปก่อนเพื่อนเห็นไหมนะหนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวผมจะลองเอาหย่อนใส่หน้ามันเลยนะปกติแล้ววิธีนี้ดีที่สุด มันจะงับเลยนะครับเดี๋ยวขอเก็บกระดิ่งก่อน ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะมองตามไฟผมนะเพื่อนๆ ใช่ปลาบู่ไหมเนี่ยน่าจะใช่นะ อุ้ยเอาแล้วงับเลยมันออกมางับเลยปกติมันจะไม่ออกมานะจนกว่าเราจะตกไปถึงหน้ามันแต่อันนี้ยังไม่ถึงหน้ามันเอาเลยนะผมรอให้มันกลืนก่อน ได้แล้วได้แล้ว โอ้โหมาแล้วหนึ่งกลางคืนนี่ก็เอาปลาบู่นี่ก็ม่วนอยู่นะเพื่อนๆตัวมันก็โอเคอยู่นะเนี่ย ปลาบู่ตามธรรมชาตินะเผื่อได้ทำอาหารนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะมาดูมุ้งอันเนี้ยมุ้งเหยื่อเนี่ยพรุ่งนี้นะแต่ทีเนี้ยผมส่องไฟดูแล้วผมเห็น แสงไฟมันสะท้อนออกมาจากข้างในอ่ะ แสงจากตามันไม่ได้เข้าไปเพื่อนมันอยู่ข้างนอกปลาบูปลาบูอยู่รอบมุ้งนะมันเข้ามุ้งไม่ได้มันจะไปกินอาหาร นี่มีน้ำหนักเพื่อนๆมีอะไรติดมาหรือเปล่า เนี่ยดึงมาแล้วมันเอียงซ้ายเอียงขวามาหรือเปล่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าเพื่อนหรือว่าไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเหมือนจะมีนะเนี่ยดึงอย่างเงี้ยปลาแน่นอนครับมันดึงไปพันกันกับอีกคันหนึ่งอ่ะ โอ้ยปลาอะไรไม่รู้ โอ้ยตะเพียน <laughs> ตะเพียน เพื่อนมาแล้วตะเพียนตัวแรกเฮ้ยตัวสองนี่แต่ตัวนี้มีไซส์หน่อย กินตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเมื่อคืนนั่นแหละ โอ้มาแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นวันนี้กันนะเพื่อนๆ นี่ก็เท้าเปื้อนแล้วนะครับลงน้ำไปตีเบ็ดนะนี่เลย ใส่ตั้งแต่เมื่อวานมาดูดิเป็นไงมีปลาเปล่า อุ้ยปลาเล็กเพียบโอ้โห โอ้ เฮ้ยเขาบอกปลากระจกทอดอร่อยนะ ลองไหม จัดไปเฮ้ยโอเคอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวดักอีกวันนี้ดักอีกเพื่อนๆมีกุ้งด้วย ได้อะไรทอดหมด มันเยอะเกินกว่าจะปล่อยผ่านนะ เอามาทำอาหารมีประโยชน์สุดนะครับ เพื่อนๆนี่เลย ปลากระจกทอดนะครับแล้วก็ ปลาบู่นะครับ เอาจริงผมนึกว่าผมกดอัดไปแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ตอนที่เอาลงกระทะนี่เสียงแบบสู้ขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆเสียดายไม่ได้เห็นตอนนั้นนะครับ เป็นอาหารจากธรรมชาติที่เราหามาได้นะผมว่าที่ดักปลาตัวนี้ผม ต้องซื้อติดไว้บ้างละ สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย มากินปลากระจกทอดด้วยกันครับระหว่างที่รอปลากินเบ็ดแล้วก็ ต้องหาอะไรทำนะหากิจกรรมทำไม่งั้น ห่อเหี่ยวหัวใจนะครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆเคยกินแมลงทอดไหมอารมณ์มันประมาณนั้นอะแต่ว่ามันมีความเป็นปลา แต่กลิ่นคล้ายๆอย่างนั้น อร่อย กุ้งเล็ก โหปุ๊ บอกเลย อย่างชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวดักเพิ่มแน่นอน
มาแล้วเพื่อนๆ ตะเพียน สวยอยู่นะ มาแล้วมาแล้ว
ถึงเวลาจุดไฟทำอาหารเย็นนะเพื่อนๆ
ผมเตรียมไก่มานะครับ จากที่บ้านนะอันนี้ซื้อมานะบอกเลยไม่ได้หมักเองนะไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงหมักหม่าล่าหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ แต่เครื่องเทศแบบ ชัดมากอ่ะ ชัดเจนมากเลยนะ
เดี๋ยวรอดูหน้าตาตอนสุกนะเพื่อนไก่ย่างไหม้ของเราเพื่อนโอ้โหแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วนะครับผมอันนี้ทำเองนะน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยแล้วก็ข้าวนึ่งนะครับ ข้าวนึ่งนี่น้องคูณเอามาให้นะครับกำลังจะทำเบ็ดเสียบไม้ไผ่นะแล้วก็สัญญาณมันดังนะน่าจะตะเพียนนะครับเมื่อกี้เยอะไปสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าเก็บกล้องแล้วก็เลยเอา เข้าไปในเต็นท์เอากล้องมา ใส่ที่คอตะเพียนทุกคนไซส์ไหนไม่รู้นะ แต่เหมือนจะหนักกว่าไซส์เมื่อกี้นะครับโอ้ยมันสายพันธุ์กันอะโอ้ดึงสู้อยู่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ โอ้ยคนตัวไซส์โลเลย อุ้ย เอาเรื่องอันนี้เอาเรื่องเกือบ2 ทุ่มนะตัวสองมาแล้วนะครับ ตะเพียน ได้อยู่นะ ไซส์สวยอยู่ตัวที่สองของเราครับวันนี้นะ เหยื่อมันเฟี้ยวสองไม้โดนสองไม้นะครับผมมาแล้ว อุ้ย ดึงแล้วทุกคน ดึงแล้ว ดึงแล้ว วันนี้ดึงแล้ว อุ้ย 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 ติดตอหรือเปล่า มาอยู่ มาอยู่ ไม่รู้ปลาอะไรครับ ยังอยู่อยู่นะ น่าจะตะเพียนหรือเปล่า แต่ว่ามีไซส์อยู่ ผมว่าตะเพียนนะ แต่ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอยู่นะ นั่นไง ตะเพียนจริง อุ้ย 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 ไซส์โลได้ตัวนี้ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ตะเพียน อุ้ย ไซส์โล ใหญ่อยู่ โลหรือเปล่าเนี่ย ไม่ เกือบๆ โลนะครับ วันนี้มาแล้ว อู้ นานเหมือนกัน 12 ชั่วโมง ตีเหยื่อ 2 ชั่วโมงนะ ถึงกิน เฮ้ย ตะเพียนมาแล้ว ผมเกิดความสงสัยไงว่า เอ๊ะ น้ำมันลดหรือเปล่านะ ผมก็เลยเอาไม้เสียบไว้นะ นี่ ตรงนี้คือตรงที่มีน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำลง เมื่อวานผมเสียบไว้เมื่อวานบ่ายนะ จนถึงตอนนี้ลงประมาณ 5 เซน ก็คือปล่อยน้ำให้การเกษตรอยู่ แต่ปล่อยน้อย การปล่อยน้ำก็มีผลต่อปลานะครับ บางวันกิน บางวันไม่กิน ถ้าปล่อยเป็นเม็ดนี่ไม่กินเลยนะ อย่างกิ่วคอหมาเนี่ย ลองไปดูคลิปเก่าผมได้ ไม่เอาเลย ทำยังไงก็ไม่กินนะครับ ปลาไม่กินเองอะ จะเอาอะไรมาป้อนก็ไม่กิน พวกปลากด ปลากายอะไรพวกนี้ครับ พวกนั้นกินนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกับดักกันหน่อยสิ อ๋อ โอเคครับเพื่อนๆ ได้อะไรหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย กุ้ง ปลากระจกแล้วกุ้ง เฮ้ย ปลากระจกตั้งแต่เมื่อวานนี่คือตายแล้วนะ เราได้ปลากระจกทอดเลยนะเพื่อนๆ นะ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน ตอนนี้ไต๋คูณนะ ไปนู่นละ นู่น เนื่องจากว่าตั้งแต่มาอยู่เนี่ย แล้วก็มีพี่ๆ ที่เขามาตกก่อนผมอะนะ เห็นเป็นเสียงเดียวกันก็คือว่าปลาฝั่งนู้นเนี่ยตัวใหญ่ขึ้น ที่ผมบอกเพื่อนๆ อะว่า เออ มันขึ้นจากทางนู้นไกลๆ น่ะ ชิดๆ ฝั่งนู้นน่ะ วันนี้น้องคูณก็เลยจะไปดูว่ามันลงเบ็ดได้ไหม แล้วก็จะเอาเหยื่ออ่อย อ่อยเลย แล้วพรุ่งนี้เนี่ยผมจะกลับตอนเย็นนะ ตอนเช้าเนี่ยผมจะเข้าไปเทสเลยนะ คือจริงๆ พออ่อยปุ๊บมันต้องใช้เวลาประมาณ 3 วัน 4 วันใช่ไหม บางที่ก็อาทิตย์นึงเนี่ยกว่าปลามันจะเข้า แต่ด้วยความที่ยังไงเราก็ต้องกลับพรุ่งนี้ไง เราเลย เข้าไปเลยเพื่อนๆดิบๆเลยลองดูเลยไม่กินก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการที่เราไป เปิดหมายใหม่ไปลุยหมายใหม่มันก็เป็นความแตกต่างนะมันก็ยังมีความหวังไง ว่าตรงนี้เราอยู่มาหลายหลายวันแล้วก็มีปลาใหญ่มันไม่เข้าอะนะ ต้องย้ายดู ยังมีความหวังอยู่ พอได้เห็นแบบนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ไปหมายใหม่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวยังไงรอฟังข่าวจากน้องคูณดูว่า มันลงเบ็ดได้หรือเปล่ามันแบบรกไหมมีพื้นที่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ทุกคน ยอดสะเดานะต้นสะเดาเพียบเลยนะในป่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองเด็ดไปกินกับน้ำพริกดูนะเพื่อนๆ
เนื้อย่างนี้ต้องมีทุกทริปนะเพื่อนๆผมเป็นคนชอบกินเนื้ออยู่แล้วนะครับ ก็เลยต้องเวลาเราอยู่ห่างไกลบ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องมี อะไรที่แบบ เป็นสิ่งที่เราชอบนะเอามากินเพื่อเสริมกำลังใจนะเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวเราจะกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะครับแล้วก็สะเดายอดสะเดาที่เรามานะ แล้วก็กินกับน้ำพริกปลาร้านะครับน้ำพริกปลาร้านี่ผมได้มาจากเชียงใหม่นะครับ ไม่รู้เสียหรือยังนะแช่น้ำแข็งมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันโอ้นี่นะเพื่อนๆผักสะเดาที่เราเก็บได้นะครับแล้วก็เนื้อย่างนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้จะลงมือหั่นเนื้อแล้วก็ลุยทานเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆสัญญาณดังนะ คันนี้นะครับ ดังแล้วก็สายหย่อนเลยนะ อุ้ย มีตัวตะเพียนแน่ โอ้ยไซส์ใหญ่อีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว สวยงาม หมายใหม่ ดิบเถื่อนนะครับนี่น้องคูณมาส่งนะครับไตคูณ คือ น้องมาถางป่าเมื่อวานนะทำหมายแล้วก็อ่อยแล้ว มาตกเลยวันนี้มาพาเพื่อนๆมาดูหมายนั่นแหละ ปลานี่ว่ากันทีหลังเพราะว่ามันเพิ่งอ่อยเมื่อวานมีโอกาสที่จะไม่ใช่ตัวสูงนะครับแต่ตรงนี้ ปลาขึ้นดี ก็เดี๋ยวมาลองเสี่ยงกันดูนะข้างล่างน้ำน่าจะลึกอยู่ นะวิวสวยวิวสวยสัญญาณโทรศัพท์ AIS 2 มีนะครับตรงนี้ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเตรียมตัวก่อนนะครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงหมายเรียบร้อยแล้วนะไปโยนเหยื่อกันเลยครับ
เบ็ด10 ฟุตโยนเหยื่อยากนะ เพราะว่า กิ่งไม้ยังไม่ได้ออก
เรานั่งตีเลยแล้วกันนะครับ ติด แม่ให้ดูสภาพหมายนะครับ ตรงนี้เอาจริงๆ ถ้าตัดอะไรออกก็อันนี้4คัน ถ้าวางชิดๆกัน7ประมาณ7 7กำลังดี8 8ก็ได้แต่ มันจะแคบไปมันจะติดเวลาเอาปลามันจะลำบากนะ ประมาณ7คัน นี่ ตรงนี้สามารถนั่งได้ ถ้าเอาจอบมาไถดี เอามาแบบเกลี่ยดินดีๆนะแล้วข้างบน ถ้าเอาตัดต้นไม้ตรงนี้ออกนะก็สามารถกางเต็นท์นี้ได้เลย มันเรียบอยู่แล้วเนี่ยโอเคเลย ถือว่าเยี่ยมแล้วก็ตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์นะข้างบนมีพระอยู่หนึ่งรูปถ้าข้อมูลไม่ผิดนะข้างบนนี้ ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องตกใจนะครับ มันอาจจะต้องเฝ้านะถ้าเฝ้ามา3 วันเนี่ยตรงนี้อาจจะได้ลุ้นอยู่เพราะว่า โยนเหยื่อไปเมื่อวานแล้วเหยื่อเราอีกมันก็ไม่ชินไม่เคยกินไงในชีวิตมันไม่เคยกินเหยื่อเราอะไม่คุ้นกับกลิ่น แต่ถ้าผ่านไป2-3 วันน่ะ ถ้ามันอยู่แถวนี้นะ แล้วมันมาโดนตั้งแต่วันแรกนะวันที่3อาจจะโดนหรือวันที่2อาจจะโดน เราต้องเห็นมันขึ้นตัวตรงนี้ก่อนนะนู่นหมายที่ผมอยู่ หมายนู่นนะครับ หมายเก่านะ หมายตีนดอย
ตอนนี้เดินทางเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมมีอะไรอยากจะกล่าว พวกคุณทุกคนคือเหตุผลที่ผมยังทำคลิปแนวนี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดนะครับ คลิปล่าสุดแสนวิวแล้วนะเพื่อนๆคลิปที่อ่างแม่ไพนะครับ ตามไปดูกันได้ครับ คลิปนี้ถึงเราจะหาปลายี่สกไทยไม่เจอนะครับ แต่เราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ ได้มาเจอสถานที่ใหม่ๆ ได้มาดูหมายใหม่ๆ แล้วก็ได้ถ่ายบรรยากาศระยะการตีเบ็ดของหมายที่นี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆแบบว่าบางคนอยากเข้ามาเงี้ยก็สามารถเข้ามาเช็คได้เลย คลิปหน้าเนี่ยเราจะไปที่ไหนก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรจะกล่าว นอกจากคำว่าฝากไว้ก่อนเถอะอ่างแม่วะ